สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ครับผมมีปืน Cinder มาแจกเพื่อนๆห้ารางวัลเย้ วู้ปืน Cinder นะผมเป็นปืนไททันขนาดเล็กนะความสามารถของมันก็คือ การยิงเป็นวงครับผมจะเป็นรัศมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรใครที่อยู่ภายในรัศมีครับผมก็จะได้รับ damage ทั้งหมดเลยอ่าตอนนี้นะครับผม Cinder ของผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบสี่นะ damage จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับผมนะก็อีกหนึ่งเวลก็จะตายแล้วล่ะถ้าเกิดอัพขึ้นมานะผมนี่ก็จะบวกอีกแค่ห้าสิบห้าครับผมก็จะเป็น สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า อ่าประมาณนั้นครับ ส่วนเลเวลหนึ่งนะครับที่ได้ไปนะถ้าแจกผมแจกเลเวลหนึ่งจะอยู่ damage จะอยู่ที่ สองพันยี่สิบห้า ต่อวินาทีครับผม แล้วก็ไอ้ปืนของไททันนะครับผมปืนขนาดเล็กเนี่ยมันจะสามารถลดความต้านทานได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละอ่าปกติแล้วผมถ้าเกิดหุ่นต่างๆมีความต้านทานใช่ไหมก็จะยิงเข้าน้อยครับผมแต่สำหรับปืนไททันเนี่ยมันจะลดความต้านทานของหุ่นตัวตัวนั้นๆลงครับผมนั่นเลยประมาณนี้ เอาละครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากติกาง่ายๆของผมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างในการลุ้นรับ Cinder ครับผมไปกันเลยว้าว กติกาก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมคือหนึ่ง เพื่อนๆจะต้องกด Subscribe ครับผมกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะครับผมกดเลยคลิกอ่าเรียบร้อยแล้วสองแล้วผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เลย กดหรือยังอ่าครับผมไปกดก่อนนะ แล้วสามนะครับผมคือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะเพื่อนๆในช่องคอมเมนต์นะครับผมใน comment section เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใส่ hashtag WRwinCinder ครับผม ดับเบิลยู อาร์ hashtag WRwinCinder เว้นวรรคนะครับผมแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ platform ที่เพื่อนๆนะเล่นอยู่ว่าจะเป็น Android iOS ถ้าเกิดในถ้าเกิดเล่นในคอมแล้วผมก็จะเป็น Steam My Game หรือว่า Amazon ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่งงว่าเฮ้ยของเราเป็น Android หรือว่า iOS ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้ iPhone นะผมแต่ว่าเล่นในมือถือเนี่ยเพื่อนๆคือ Android ครับผมอ่าประมาณนี้เลยกติกาก็ง่ายๆครับผม Hashtag นะ WRwinCinder ครับ ในช่องคอมเมนต์ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับ Cinder คนละหนึ่งรางวัลจำนวนห้ารางวัลแล้ววู้ฮู้ อ่าแล้วครับผมอ่าแล้วหลังจากนี้ครับผมผมก็จะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆในการใช้ Cinder นะครับผมของ หุ่นให้ของเจ้าลูชันดอร์นะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆดูครับผมว่า Cinder มันทำงานยังไงนะไปดูกันเลยครับผมว้าวลูชันดอร์แล้วครับผม เพื่อที่จะได้ไปเสาตรงนู้นได้ง่ายๆหน่อยนะหวังว่าจะไปถึงนะจะไปพ้นนะ นั่นไง โอเคยังพอได้อยู่อยู่ข้างบน ได้แล้วได้แล้วได้เสาคืนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนเรา แหมเกี้ยวกลาดเกี้ยวกลาด โอเคครับต้องเข้าเสากลางแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เสาเราก็ตามอยู่พอสมควรนะ โอ้เฮ้ยทางนู้นกระทิงของเซนเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดักกระทิงเซนก่อนดีกว่า เพื่อนๆเราเข้าเสากลางได้ไหม โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวก่อนนะ กระทิงเซนกำลังจะไปเสานู้น ไปครับ โอเค ไปเราเข้าเสากลางไปสู้กับอาเธอร์ดีกว่า อ๋อ ตึงเข้ามา โอ้ ไป บึ้มไป บึ้มไป โอเค เบิร์นเบิร์น สอง หิวก่อนหิวก่อน โดนแล้ว ปึ้งเข้ามา โอ้โหเต็มเลยเสา หิวก่อนอีกทีนึง ไปเรียบร้อย <laughs> เยอะไปแต่ว่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่